Trap deployed.
I'm down! Enemy vehicle is nearly done for.
Down to the last five teams.
Engaging the enemy.
Chip terminal is almost ready. Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle. The safe zone is collapsing.
The airdrop is coming.
Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives. Airdrop has been delivered.
Friendly canine unit incoming. Trap deployed.
The last revived flight will arrive in 1 minute.
บวกไปได้คิดหน่อย
พูดกับดัก มีน่าจะดักวงเราอะวางกับดักไว้อะ
หลังวงใช่ใช่ใช่น่าจะอยู่ตรงสวนสนุก
ตรงบ้านนั่นแหละตรงบ้านเลยแหละ
เป็นชื่อญี่ปุ่นน่ะเมื่อกี้มันเอาปืนลัดไอตัวนั้นที่ไม่ยิงผมอ่ะเนี่ยไอชื่อญี่ปุ่นเนี่ย IOXRZ เนี่ย
ไม่ครับเนี่ย
เฮ้ยใครตั้งมีคนตั้งป้อมปืนบนบ้าน
ไหน
Friendly canine.
Your teammates on the revived flight.
เห็นไหม
ผมเห็นแสงไฟผมก็นึกว่าแสง sniper
Enemy is near.
เหมือนมากเลยดูดิเนี่ยนะเนี่ยเป็นแสง
ไม่โดนโดนเดี๋ยววะ
นึกว่า sniper
ไหนวะ
มาโดนระเบิด
ไหนวะ
รูซ้าย
เนี่ย
ตาย
รูซ้าย
ตายแล้ว
เห็นแสง
Enemy is near.
มีคนลงตรงนู้นตรงเขาอะมีหินอะ
Trap deployed.
ตรงนี้ตรงนี้
Friendly canine unit.
มีตัวอยู่ข้างบนนะ ครับ
Engaging enemy. I'm hurt.
ไหนวะ
ยอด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 เข้าไปยอดเข้าไป
พี่มันอยู่ข้างบน
The airdrop is coming. Enemy is near.
Airdrop has been delivered.
เอาเรื่องอ่ะเมื่อกี้เกือบตายเลย
โอ้ยรถผีมา
เฮ้ย วิ่งเต็มเลย เอาระเบิดไปช่วย
The safe zone is collapsing.
โอ้
Friendly K9 unit incoming.
เคลียร์
เหี้ย
หันไปยิงหลังก็โดนข้างหลังอีก
ข้างบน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 
โอ้ยฉลากบัง โอ้ย
มากัดมากัด
Trap deployed.
เข้าเลือดแล้วนะ
เอ้ยในบ้านอีกในบ้านอีก
อะไรเยอะแยะ
ข้างหลังผมโดนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนใจตรงเต็นท์อ่ะ
หลังก็โดน มาเก็บของในกล่องก็ได้ เอาของในกล่องไปใช้กล่องส้มอ่ะ
อยู่บนเนี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเหลือสองตัว
ไปโดนอะไรมาเนี่ย
อยู่บนเต็นท์อะอยู่บนเต็นท์ตัวหนึงเลยนะ
เยอะ ออกไป
Friendly K9
เอ้ย
เกือบตาย ก็ตาแจ้ง
เพื่อนตามหน่อย สอนหน่อย
เฮ้ย เจ็บมึง
ข้างบน ข้างล่าง
หมาวิ่งไปไหน
Only two teams left. Getting close to victory.
ตัวเดียว โดนกับดัก โดนกับดักเหรอ
ไม่ไม่หมาโดนกับดัก
Friendly K9 unit incoming.
มันเล่นกับดักเหรอ
Chip terminal is almost
น่าจะอยู่ในโดมแล้วมั้ง
มีระเบิด
แหว่งแหว่งหน่อยนึงอะระเบิดแก๊สไปไหมหมาไล่ไงหมาไล่แล้วน่ะไล่มาไล่ อยู่ในตู้ยาม ป้อมยาม
The safe zone is collapsing.
เรียบร้อยเรียบร้อย
หมา
เหี้ย
แยกแล้ว
เอาเอาเอาชนะยังไง
ตัดหมาว่า